สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโออยู่กับต้นไม้ยืนต้นที่มีใบแน่นใบดกแล้วก็มีชื่อที่เป็นมงคลทั้งที่ชื่อเดิมเป็นชื่อที่ สะท้อนคุณลักษณะที่สำคัญของต้นของเขาเลยนะครับก็คือมีใบแน่นดกแล้วก็มีใบลักษณะ คล้ายกับหูของหนูเลยได้ชื่อว่าต้นหูหนูแต่ในปัจจุบันมีท่านที่นำไปตั้งชื่อใหม่ ว่าต้นล่ำซำจึงน่าปลูกขึ้นอีกเยอะเลยครับประกอบกับตัวใบของเขาก็แน่นดกแล้วก็ฟอร์มแน่นฟอร์มเต็ม แล้วก็มีฟอร์มที่สวยงามด้วยหากอยากรู้จักต้นล่ำซำแล้วก็อยากจะนำไปปลูก ก็ไปทำความรู้จักกับข้อมูลของต้นล่ำซำให้มากขึ้นในตอนนี้กับมือเย็นสตูดิโอครับ ล่ำซำเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่น่าปลูกมากๆนะครับ นักพฤกษศาสตร์นิยามเขาว่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ไม่ผลัดใบทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือถึงแม้ว่าต้นนี้จะมีความสูงเพียงแค่ 4-5 เมตรเท่านั้นแต่จริงๆแล้วต้นเขามีขนาดใหญ่โตมากๆนะครับเราสามารถจะเห็นเขาสูงแล้วก็เจริญเติบโตในพื้นที่ธรรมชาติ ประมาณตั้งแต่ 15-16 เมตรจนไล่ไปยาวถึง 30 เมตรก็มีโอกาสเป็นไปได้เลยครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าเขามีถิ่นกำเนิดอยู่ในพื้นที่ป่าฝนหรือพื้นที่ป่าดิบชื้นที่มีความชื้นค่อนข้างสูงมีปริมาณความชื้น มากๆนั่นเองโดยถิ่นกำเนิดของเขานั้นก็มาจากนู่นนะครับตั้งแต่อินเดียในศรีลังกาแล้วก็เขตย่านบ้านเราไม่ว่าจะเป็นพม่าไทยเวียดนามกัมพูชาแล้วก็ไล่ยาวไปในเขตประเทศหมู่เกาะด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสุมาตราบอร์เนียวนิวกินีก็มีเจ้าล่ำซำอยู่ด้วยนั่นเองด้วยเหตุนี้จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมล่ำซำจึงเป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีในบ้านเราก็เป็นเพราะว่าเขามีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานั่นเองนอกจากนี้แล้วครับคำว่าเป็นไม้ไม่ผลัดใบก็เป็นเพราะว่าตัวเขาเองจะมีลักษณะของใบที่แน่นดกแบบนี้อันเป็นลักษณะที่โดดเด่นของล่ำซำเลยก็คือให้ใบแน่นดกพุ่มแน่นแบบนี้นะครับตลอดชั่วนาตาปีเลยอย่างไรก็ตามจะมีการทิ้งใบบ้างเป็นระยะระยะนะครับต่อเนื่องไปแต่ไม่ได้ถึงกับทิ้งใบร่วงหมดต้นด้วยเหตุนี้นักพฤกษศาสตร์ก็จึงนิยามว่าคุณลักษณะของไม้แบบนี้แหละที่ทยอยให้ใบร่วงหล่น เป็นไม้ไม่ผลัดใบนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามถ้าหากท่านปลูกเลี้ยงในบ้านเรือนก็มีความจำเป็นเหมือนกันที่จะมีการต้องจัดการเรื่องของการปัดกวาดตัวพื้นที่ด้านล่างนะครับถ้าหากต้องการให้สวนของเราสะอาดเรียบร้อยเพราะว่าเขาทยอยทิ้งใบอย่างต่อเนื่องนั่นเองนอกจากความเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ไม่ผลัดใบ ให้พุ่มใบดกใบแน่นแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับเจ้าล่ำซำนะครับก็คือชื่อวิทยาศาสตร์ของล่ำซำนั่นเองการรู้จักไม้ยืนต้นหรือต้นไม้นานาชนิดนะครับการรู้จักชื่อวิทยาศาสตร์ก็เป็นเรื่องที่ดีเลยครับจะทำให้เราเข้าใจคุณลักษณะที่สำคัญของต้นไม้นั้นๆได้ดีเพิ่มมากขึ้นชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าต้นล่ำซำก็คือ Diospyros buxifolia เราไปทำความเข้าใจเรื่องของ Diospyros ก่อนนะครับชื่อสกุล หรือชื่อ genus ของเจ้าต้นล่ำซำว่า Diospyros เนี่ยก็มาจากรากศัพท์คำในภาษากรีกนะครับแสดงถึงนัยยะผลไม้อันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ในส่วนของ buxifolia หรือชื่อชนิดพันธุ์ buxifolia เนี่ยก็ทำให้เราเข้าใจคุณลักษณะสันฐานของเจ้า ล่ำซำหรือต้นหูหนูได้ดีมากๆเลยก็เพราะว่าคำว่า buxifolia นั้นเป็นคำในภาษาละตินที่มีนัยยะหรือมีความหมายว่าเขาเป็นต้นไม้ที่มีใบดกนั่นเองเราจะเห็นได้ว่าจากภาพที่ปรากฏนั้นจะเห็นใบประกอบแบบขนนกซึ่งจะมีใบรูปไข่เล็กๆเนี่ยนะครับซ้อนหรืออยู่ในช่อใบนั้นอยู่จำนวนเยอะมากๆเลยแล้วก็ผลิตใบต่อเนื่องอย่างนี้ตลอดทั้งปีเลย เจ้าล่ำซำเป็นต้นไม้ต้นเดี่ยวนะครับเราจะเห็นตัวเขาเองนั้นจะมีลำต้นเปลา ตรงขึ้นไปแล้วก็มีเปลือกลำต้นสีน้ำตาลเป็นต้นไม้ที่มีลำต้นแข็งแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็จะให้กิ่งแผ่ชั้นขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวฟอร์มหรือเรือนยอดถ้าหากเรามองในระยะไกลๆเราก็จะมองเห็นตัวพุ่มใบดกที่มีอาจจะมีกิ่งก้านแทรกขึ้นมาให้เราเห็นบ้างแต่ที่แน่นอนก็คือตัวเรือนยอดนี้ก็จะเป็นรูปไข่ หากท่านต้องการต้นไม้ที่ไปปลูกประดับแล้วก็อยากให้บ้านของเรานั้นเขียวสดชื่นชั่วนาตาปีเจ้าล่ำซำก็ให้พุ่มใบที่ดกแน่นมากๆนั่นเองนะครับ ด้วยเหตุนี้ถ้าหากท่านต้องการที่จะปลูกเจ้าล่ำซำแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องพิจารณาเลยก็คือในเรื่องของการมีพื้นที่ของแสงแดดเต็มวันนะครับควรจะให้มีแสงแดดอย่างน้อย 4-6 ชั่วโมงต่อวันขึ้นไปในกรณีที่เราไม่มีแสงแดดเพียงพอด้วยเหตุนี้ก่อนจะปลูกต้นไม้ต้นใดลงไปนะครับก็ควรพิจารณาจากเรื่องของแสงแดดเสียก่อน เมื่อเราพิจารณาในเรื่องของตัวแสงแดดแล้วก็อย่าลืมพิจารณาในเรื่องของพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันเห็นไหมครับว่าในฉากหลังที่ของมือเย็นนั้นควรจะต้องมีพื้นที่ที่จะพอให้ทรงพุ่มของเขาเองนั้นสามารถที่จะแผ่กว้างออกไปได้โดยทรงพุ่มของเจ้าล่ำซำถ้าหากมีลำต้นมีอายุยืนยาวหลายปีไป ก็จะมีขนาดใหญ่โตได้ 8-90 เมตรสบายๆเลยเพราะฉะนั้นก็ควรจะมีระยะรัศมีจากจุดที่เราปลูกเนี่ยนะครับออกไปอย่างน้อยสัก 5 เมตรก็จะทำให้เจ้าต้นล่ำซำสามารถจะอวดความงามได้อย่างเต็มที่นั่นเองอย่างไรก็ตามถ้าหากท่านต้องการจะปลูกในพื้นที่ที่เล็กกว่านี้ก็จำเป็นจะต้อง ปลูกแล้วก็อาศัยการตัดแต่งควบคุมทรงพุ่มไว้นะครับ เมื่อหาทำเลเหมาะๆในการที่จะปลูกเจ้าล่ำซำลงไปในพื้นที่แล้ว สิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องทำเลยก็คือการเตรียมดินนะครับ เราสามารถจะใช้ดินเดิมต่อให้เป็นดินลูกรังก็ได้นะครับ ที่เราใช้ถมพื้นที่ปลูกบ้านจัดสรรต่างๆ เหล่านี้ เราก็นำดินเดิมนั่นแหละครับขึ้นมา แล้วก็ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุ แล้วก็ปลูกเขาลงไป เคล็ดลับเล็กน้อยในการที่จะปลูกลงไปนั้น ถ้าหากเป็นไปได้ในระยะแรกนะครับ สามารถจะ ปลูกในระยะของรูทโซนหรือโคนดิน ในส่วนที่มีส่วนของลำต้นกับรากเนี่ยนะครับ ให้อยู่เหนือจากพื้นดินโดยรอบเนี่ยอย่างน้อยสัก 40-50 เซนติเมตรก็จะเป็นการการันตีว่าในระยะแรกที่เราปลูกเขาลงไปนั้น จะไม่มีการท่วมขังของน้ำในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะเข้ามานี้นะครับ และนอกจากนี้แล้วในการปลูกในระยะแรกนั้น ถ้าหากเราสามารถจะให้ปุ๋ยละลายเร็วต่อเนื่องไปได้นะครับ เนื่องจากว่าจะช่วยส่งเสริมให้เกิดการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่มีการเจริญเติบโตของกิ่งก้านใบแบบนี้ เราเติมธาตุอาหารหลักนะครับ มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมเติมลงไป ถ้าเป็นไปได้ก็สัก1หยิบมือ ถึงต่อให้ต้นเล็กต้นใหญ่ขนาดไหนก็ลองปรับขนาดหรือสัดส่วนดูนะครับ แล้วก็โรยลงไปทุก 15 วัน แล้วก็รดน้ำตาม ก็จะช่วยทำให้เขาเจริญเติบโตได้ต่อเนื่องเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ปลูกแล้ว แล้วก็เขาติดดีแล้วนะครับ การดูแลรักษาก็เพียงแค่ใส่ปุ๋ยคอก เท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับ เพราะจะช่วยทำให้โครงสร้างของดินดีในระยะยาวนั่นเอง อีกนิดนึงสำหรับการปลูกต้นไม้ในระยะใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้สิ่งที่มือเย็นเจอก็คือลมแรงมากๆ เป็นปัญหาอย่างยิ่งเลยนะครับ เราจำเป็นที่จะต้อง ปลูกในระยะแรกแล้วก็ต้องมีการค้ำยัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไม้ปักค้ำยัน หรือการจะใช้สลิงช่วยก็สุดแล้วแต่เลยครับ แต่ขอให้ปลูกไว้ค้ำยันไว้อย่างนี้อย่างน้อยสัก1ปี เพื่อทำให้ตัวลำต้นของเขาไม่ถูกกระทบกระเทือน แล้วก็ส่งความเสียหายไปที่ราก แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือในเรื่องของการสร้างความเสียหายจากการที่เรือนยอดของเขาไปตีกระทบกับอาคารบ้านเรือน อันนี้ต้องควรระมัดระวังมากกว่านะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องของระบบรากที่จะทำลายโครงสร้างของ อาคารนะครับ เพราะว่าตามทฤษฎีแล้วรากของต้นไม้แล้วก็จะแผ่กว้างไปตามทรงพุ่มที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ระบบรากของเจ้าล่ำซำนั้นไม่ได้แข็งแรงที่จะทำลายโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กให้ เสียหายได้นั่นเอง ไม่ต้องกังวลเลยสำหรับประการต่อมาในเรื่องของการให้น้ำนะครับ
Okay.
ในช่วงระยะแรกของการปลูกเลย ก็ควรจะให้น้ำถ้าเป็นไปได้ก็2ครั้งต่อวัน แต่ถ้าเขารากเดินดีแล้วสัก1เดือนหรือ2เดือนผ่านไป ก็อาจจะรดเพียงแค่วันละ1ครั้ง ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอให้ความชื้นอย่างต่อเนื่อง เพราะเขาเป็นต้นไม้ที่ อยู่ในธรรมชาติก็อยู่ในพื้นที่ที่มีความชื้นสูงนะ การให้น้ำอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้เขาสามารถจะเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ผลิใบอ่อนให้เราได้เห็นอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าเป็นช่วงฤดูร้อนที่มีความชื้นในอากาศน้อยนะครับ มีความชื้นสัมผัสน้อย แต่ว่าถ้าหากเรารดน้ำอย่างต่อเนื่อง ก็จะเห็นการผลิใบ สีเขียวอ่อนๆอย่างต่อเนื่องเลยครับ เพราะฉะนั้นเชิญชวนให้รดน้ำทุกๆวันเลยนะครับเป็นเรื่องที่ดีเลยอย่างน้อยวันละ1ครั้งนอกจากนี้แล้วงานที่ควรจะต้องทำตามมาก็คือในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งครับก็คือหากเราต้องการใช้เขาในฐานะไม้ยืนต้นเนื่องจากมีพุ่มใบดกแล้วก็ให้ใบเขียวอย่างนี้ตลอดทั้งปีแน่นอนก็ให้ร่มเงาที่ดีด้วยเช่นเดียวกันด้วยเหตุนี้การตัดแต่งกิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของด้านล่างนะครับที่จะทำให้เขาเปลาตรงเพิ่มมากขึ้นอันนี้ควรจะทำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าจะทำให้เราสามารถเข้าไปใช้ในพื้นที่ด้านล่างได้นั่นเองแล้วก็ทำให้เขามีความสวยงามด้วยนะครับนอกจากนี้หากมีกิ่งแห้งกิ่งที่มีใบหลุดร่วงไปหมดแล้วนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปตัดแต่งกิ่งเพื่อป้องกันอันตรายในการที่จะหล่นลงมาโดนลูกโดนหลานเราที่เข้าไปเล่นอยู่ใต้ต้นไม้เหล่านี้นะครับนอกจากนี้แล้วเรื่องของโรคและแมลงก็บอกเลยว่าแทบไม่ต้องกังวลกับเจ้าต้นล่ำซำเลยเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงมากๆถึงแม้จะมีโรคและแมลงเข้าทำลายบ้างก็ไม่ต้องเป็นกังวลแต่ประการใดแต่ถ้าหากท่านปลูกต้นเล็กๆแล้วปลูกร่วมกับต้นไม้อื่นๆแล้วก็ถูกเชื้อราเข้าทำลายนะครับก็แนะนำว่าถ้าหากมีปริมาณไม่มากนักมีอาการใบเหลืองใบจุด ประเต็มใบไปนะครับแต่มีปริมาณไม่มากก็แนะนำให้ตัดใบเหล่านั้นทิ้งเพื่อป้องกันการระบาดไปยังต้นไม้อื่นๆแล้วก็ในใบอื่นๆของเขานั่นเองแต่ถ้าเจอปริมาณมากแล้วกังวลว่าจะระบาดไปทั่วนะครับนอกจากตัดแล้วก็ใช้ไตรซานนะครับหรือไตรโคเดอร์มาในการฉีดพ่นก็จะช่วย ลดแล้วก็ช่วยจัดการกับเชื้อราปัญหาเหล่านั้นได้ดีมากๆเลยสำหรับการนำไปใช้งานนั้นก็ได้หลากหลายมากๆเลยนะครับสิ่งที่โดดเด่นของเจ้าล่ำซำคือพุ่มใบแน่นแล้วก็ให้ใบสีเขียวชั่วนาตาปีแบบนี้ด้วยเหตุนี้เราจึงใช้เขาในฐานะไม้ให้ร่มเงา ปลูกในปริมาณมากๆต่อเนื่องกันหลายๆต้นก็จะทำให้บ้านเขียวขจีเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับและนอกจากนี้หากจะปลูกเป็นไม้ประธานหรือไม้เด่นก็อาจจะพบว่ารูปทรงอาจจะยังไม่เด่นพอเนาะเพราะว่าดอกเขาก็ไม่ได้โดดเด่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเชิญชวนให้ใช้ในฐานะไม้ร่มเงา นอกจากนี้ถ้าหากท่านจะปลูกเขาเป็นไม้กระถางก็ควรจะต้องปลูกในกระถางใหญ่โตสักนิดนึงนะครับเพราะอย่าลืมว่าตัวเขาเองเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่โตเลยนะแต่เราปลูกแล้วเราก็อาศัยควบคุมทรงพุ่มเอานะครับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจเจ้าอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอครับเชิญชวนทุกท่านที่เป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้แล้วมีโอกาสหลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้แล้วนอกจากนี้ถ้าหากท่านกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้แล้วถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปเจ้าต้นล่ำซำนี้เป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรของท่าน อื่นๆด้วยนะครับ ก็ช่วยกดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วย สำหรับท่านที่ปลูกต้นไม้แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคและแมลงนะครับ ที่เข้าทำลายต้นไม้ของเรา กวนจิตกวนใจเราทำให้เรากังวลกับต้นไม้ของเรา แล้วก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดแล้วจะสร้างผลอันตรายกับตัวระบบนิเวศ แล้วก็ลูกหลานของเราที่เข้ามาใช้สวน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าสัตว์เลี้ยงของเราที่เข้ามาใช้สวนด้วยเช่นกันมือเย็นก็แนะนำให้ทุกท่านได้ใช้ผลิตภัณฑ์ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยนะครับ มีให้เลือกทั้งผลิตภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค และก็กำจัดแมลง ถ้าหากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อรา เชื้อแบคทีเรียต่างๆ และก็รวมไปถึงเรื่องของโรคแอนแทรคโนสนะครับ ก็แนะนำให้มีไตรซานแล้วก็เจ้าลามิน่าติดบ้านไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน นอกจากนี้หากเจอปัญหาแมลงปากดูดไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อน เพลี้ยแป้ง เพลี้ยไฟนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไรแดงแอฟริกัน ก็เชิญชวนทุกท่านได้มีบูเวริน แล้วก็เมทาซานติดบ้านไว้นะครับ จัดการเจ้าแมลงเหล่านี้ได้อย่างเอาอยู่เลย แล้วก็รวมไปถึงเจ้าหนอนต่างๆนะครับ ที่เข้ามากัดกินใบนะครับ สร้างความเสียหายให้กับใบไม้ที่สวยงามของเรานะครับ ก็แนะนำให้ใช้ไลนิ่งนะครับ จัดการเจ้าหนอนน้อยให้แข็งตายไปเลย แล้วก็รวมไปถึงเจ้าทากหอยทากที่กำลังมาในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงนี้ ก็แนะนำให้ใช้ไลซินัสนะครับ หาไลซินัสมาติดบ้านไว้ ชีวภัณฑ์ทั้งหมดของ Apply Chem นั้นมั่นใจการันตีได้ในความบริสุทธิ์ของเชื้อนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าไม่เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้อย่างเรา แล้วก็คนใช้สวนไม่ว่าจะเป็นลูกของเรา แล้วก็น้องหมาน้องแมวที่ใช้สวนร่วมกับเรานะครับ เชิญชวนทุกท่านได้ไปหามาใช้กันนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและแอปพลายเคมประเทศไทย ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ